นี่คือรุ่น Special Edition ให้กล้องหลังมาถึง 200 ล้านพิกเซล พร้อม OIS กันสั่น หน้าจอ AMOLED ขนาดใหญ่ มาพร้อม Touch Sampling Rate ที่ 2160 Hz แบตเตอรี่ 5,000 มิลลิแอมป์พร้อมกับชาร์จเร็ว Hyper Charge 120 วัตต์ อะแดปเตอร์แถมให้ในกล่องไม่ต้องซื้อเพิ่ม แรม 12 GB และ ROM ที่ 512 GB ครับ กันน้ำและฝุ่นระดับ IP68 นี่คือ Redmi Note 13 Pro Plus 5G Xiaomi Fan Festival Special Edition ครับ ผู้สนใจคุณสามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมการสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้และช่วงท้ายคลิปเลย สวัสดีครับ ผมพัชจาก 3PAT Review นะครับ นี่คือ Redmi Note 13 Pro Plus 5G Xiaomi Fan Festival Special Edition ครับ สวยงามนะครับ และดูเป็นเอกลักษณ์อย่างมากเลยนะครับ มาพร้อมกับสีที่ชื่อว่า Mystic Silver ครับ เป็นสีเงินที่ให้ความหรูหรานะครับ และดูเปล่งประกายอย่างมาก โดยเขาจะแบ่งกรุ๊ปของฝาหลังมาอย่างชัดเจนนะครับ ด้านมุมบนของตัวเครื่องเนี่ยจะมาพร้อมกับกล้องหลัง 3 ตัวนะครับ สูงสุดที่ 200 ล้านพิกเซล มาพร้อมกับเซ็นเซอร์ที่เป็น Samsung ISOCELL HP3 ครับ มี OIS กันสั่น ระบบกันสั่นที่ฮาร์ดแวร์ด้วยนะครับ ซึ่ง housing ของกล้องเนี่ยดูแล้วค่อนข้างใหญ่มากเลย และตัวด้านบนเนี่ยจะเป็นไฟแฟลช LED นะครับ ถัดมาก็จะเขียนว่า Redmi f 1.65 AI Camera ครับ ผมไปลองถ่ายภาพมากล้องหลัก 200 ล้านพิกเซล พร้อมกับ f 1.65 และเซ็นเซอร์รับภาพ1ส่วน 1.4 นิ้ว ถือว่าใหญ่นะครับ กล้อง ultra wide 8 ล้านพิกเซล และกล้อง macro ที่ 2 ล้านพิกเซลครับ
ตัวอย่างภาพถ่ายจากกล้องหลักครับจะมีการรวมพิกเซลให้ output ที่ 12 ล้านพิกเซล AI Camera จัดการเรื่องแสงและสีได้สวยงามดี เรียกว่าจบหลังกล้องได้ครับ ไม่ต้องตกแต่งต่อ หรือใครจะเปิดโหมด 200 ล้านพิกเซลถ่ายก็ได้ ถ่ายภาพบุคคลได้ดีครับ ไม่ว่าในโหมด auto ปกติ หรือหน้าชัดหลังอะไร Portrait โหมดบุคคลก็สามารถทำได้ดีครับ
อาจจะมีคนสงสัยว่า เอ๊พี่ครับ แล้วตัวกล้องซูมมันอยู่ไหนครับทำไมไม่มีกล้องซูมเลยแบบนี้จะซูมได้หรือเปล่า ตัวกล้องหลัก 200 ล้านพิกเซลเนี่ยจะมี OIS กันสั่นในตัวนะครับ ด้วยความที่เซ็นเซอร์เขาใหญ่และมีระบบกันสั่นมาช่วยนะครับทำให้สามารถใช้ In Sensor Zoom ได้แบบไม่สูญเสียความละเอียดได้ที่ 2x และ 4x เลยครับ ในหน้าจอของ Camera โหมดถ่ายรูปเนี่ยคุณจะเห็นเลยว่าเราจะสามารถเปิดการซูมที่เป็น Ultra Wide Angle ได้ ระยะ 1x ได้ 2x และ 4x ครับ ทั้งหมดเนี่ยสามารถถ่ายได้โดยไม่สูญเสียความละเอียดเลยนะครับ อย่างตัวของแกรนด์แคนยอนที่กว้างๆไกลๆแบบนี้นะครับ ผมก็สามารถซูมไกลๆได้อย่างชัดเจนครับ อาศัยที่กล้องหลักมีขนาดพิกเซลขนาดใหญ่นะครับ และ Image Sensor ขนาดใหญ่ทำให้การถ่ายภาพไกลๆแบบนี้ได้ความคมชัดแบบไม่สูญเสียความละเอียดครับ มาพร้อมกับ Tetra Pixel เป็นเทคโนโลยีการ binding นั่นแหละ คือการรวมพิกเซลนะครับ ด้วยการให้พิกเซลมาถึง 200 ล้านพิกเซลเนี่ย เมื่อ output ออกมาจริง ๆ แล้วนะครับ เราสามารถที่จะรวมพิกเซลมาได้ทำให้ลด noise นะครับ แล้วก็ภาพมีความคมชัดมากขึ้น ซึ่งผมมองแล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าเราถ่ายในระยะ 1x ปกตินะครับ และแสงเพียงพอเนี่ย คุณสามารถที่จะใช้งานได้ทั้งเรื่องของการถ่าย 200 ล้านพิกเซล และการรวมที่เป็น Tetra Pixel เลยนะครับ ในโหมดปกติ Tetra Pixel ก็จะทำงานครับ output ของรูปถ่ายจะอยู่ที่ประมาณ 12 ล้านพิกเซลครับเหมาะกับการถ่ายภาพทุกสถานการณ์นะครับ แต่ถ้าคุณอยู่ในที่แดดเยอะๆ จ้าๆนะครับ หรือแสงเพียงพอหน่อย หรือต้องการถ่ายแบบ 200 ล้านพิกเซลเต็มๆครับ คุณก็สามารถถ่ายได้ ถูกใจคนที่ถ่ายก่อนซูมที่หลังนะครับ ถ่ายสถาปัตยกรรมต่างๆเนี่ย ถ่ายปุ๊บมาซูมที่หลัง ซูมเข้าไปอีก ซูมลึกไปอีก โอ้โห ลึกได้ดั่งใจเลยนะครับ ตัวกล้องยังสามารถใช้ AI Bokeh ได้นะครับ หรือจะเป็น Filmmaker ครับ อย่างผมไปถ่ายตรงทะเลมา ถ้าเกิดว่าเราถ่ายทั่วไปอาจจะดูเบเบไป เราสามารถเปิดให้เป็นโหมดแบบขาวดำ BW ได้นะครับ จะได้ mood and tone ที่แบบดูช่างภาพอีกรูปแบบหนึ่งเลยนะครับ ส่วนการถ่ายวิดีโอก็สามารถถ่ายได้หลายระยะในระดับที่ Full HD นะครับ แต่ถ้าเราต้องการถ่ายที่ระดับ 4K กล้องหลังก็สามารถทำได้ แต่จะถ่ายได้เฉพาะเลนส์หลักเท่านั้นนะครับและภาพถ่ายของกล้อง Ultra Wide Angle 8 ล้านพิกเซลจะได้ภาพแบบนี้เลยครับ ก็สามารถใช้งานได้นะครับ ให้โทนสีให้ mood and tone ที่ค่อนข้างใกล้เคียงจากกล้องหลักนะครับ รวมถึงกล้องที่เป็น macro 2 ล้านพิกเซลสำหรับกล้องหน้านะครับให้มาที่ 16 ล้านพิกเซลนะครับ ภาพถ่ายที่ได้ก็เป็นแบบนี้เลย โทนต่างๆล้อไปกับกล้องหลังนะครับ สามารถถ่ายที่เป็น Portrait กล้องหน้า หน้าชัดหลังอะไรได้ครับ แม้แต่ผมถ่ายย้อนแสงขึ้นไปนะครับ แบบนั่งอยู่เงี้ย แล้วก็ต้นไม้อยู่ด้านหลังห่างๆไกลๆนะครับ ตัว AI Camera เนี่ยสามารถตัดฉากหลังได้ดีเลยนะครับ แบ่งผมที่แบ่งยากๆแบบเนี้ยกับฉากหลังที่เป็นต้นไม้ได้ดีพอสมควรเลยแหละครับ
ตัวอย่างภาพถ่ายกล้องหน้าในโหมดบุคคลหน้าชัดหลังอะไรครับ เบลอฉากหลังได้แบบนี้ และวิดีโอกล้องหน้าเป็นระดับ Full HD
สวัสดีครับ นี่คือ Redmi Note 13 Pro Plus 5G ครับ สำหรับหน้าจอก็ให้มาจัดเต็มครับ 6.67 นิ้ว Crystal Red AMOLED Display Refresh Rate 120 Hz Peak Brightness ที่ 1,800 nits เป็นหน้าจอแบบ 1.5K ครอบโดยกระจกหน้าจอ Corning Gorilla Glass Victus รองรับ Dolby Vision ได้รับการรับรองจาก TÜV Rheinland 3 อย่าง ทั้งการปราศจากการกระพริบของหน้าจอ Flicker Free แสงสีฟ้าต่ำ Low Blue Light และการเป็นมิตรทางชีวภาพตลอดทั้งวันกับผู้ใช้งาน Circadian Friendly และการปรับหน้าจอ Refresh Rate Adaptive 120 Hz ก็ให้หน้าจอในการ scrolling ที่ลื่นไหล และยังช่วยประหยัดพลังงานอีกด้วย การลดแสง PWM 1920 Hz คือสามารถปรับความสว่างได้ถึง 16,000 ระดับ รองรับ In-Screen Finger Scan การสแกนนิ้วบนหน้าจอ และ AI Face Unlock ด้วยครับ หน้าจอนี้จะเป็นหน้าจอกลมขอบโค้งเล็กน้อย ติดฟิล์มกันรอยมาให้เรียบร้อยแล้ว และเป็นกล้องหน้าแบบเจาะรู ในเรื่องของความแรงนะครับ มาพร้อมกับ MediaTek Dimensity 7200 Ultra นะครับ RAM 12 GB และ ROM ที่ 512 GB เลย เรียกว่าให้มาเพียงพอต่อการใช้งานมาก ๆ แล้วนะครับ ผล AnTuTu Benchmark ออกมาที่ประมาณ 703,000 กว่าๆนะครับ ไม่น้อยเลย ซึ่งความแรงระดับนี้เนี่ย สามารถใช้งานชีวิตประจำวันได้ลื่นไหลแล้วละครับลำโพง Dual Speaker รองรับ Dolby Atmos ด้วย การเล่นเกมนะครับด้วยชิปเซ็ตที่แรงแบบนี้มาพร้อมกับเกมเทอร์โบถูกใจสายเล่นเกมอย่างแน่นอนครับ หน้าจอใหญ่นะครับมี Touch Sampling Rate ที่ 2160 Hz กับ Refresh Rate หน้าจอที่ 120 Hz ครับ ผมชอบตรง Touch Sampling Rate 2160 Hz นี้มาก ๆ เลย สมาร์ทโฟนทั่วไปเนี่ยอาจจะแค่หลักไม่กี่ร้อย ตัวเนี้ย 2160 นะครับทำให้การทัชหน้าจอเนี่ยมีการตอบสนองที่ไวกว่าครับ ยิ่งเกมที่เป็นแบบ shooting เนี่ยคือเห็นผลอย่างชัดเจนมากๆครับ บอกได้เลยครับว่าการเล็งการปัดหน้าจอต่างๆ การแตะหน้าจอสำหรับการยิงเนี่ยโอ้โห ถูกใจอย่างมากๆเลยครับ
นอกจากนี้ยังมาพร้อมกับ Weber Chamber ขนาดใหญ่ถึง 4,000 ตารางมิลลิเมตร และการชาร์จเร็ว 0-100 ใน 19 นาทีเท่านั้น
เรียกว่าในราคาที่เอื้อมถึงครับหมื่นกลางๆเท่านั้นครับกับตัวนี้เนี่ยให้มาทั้งเรื่องของเกมที่เล่นดีนะครับและกล้องที่ถ่ายสวย ผมว่าเป็นตัวหนึ่งที่ใครมองหาอยู่น่าสนใจไม่น้อยเลยกับ Redmi Note 13 Pro Plus 5G ตัวนี้ครับ อุปกรณ์ที่ให้มาสำหรับ Redmi Note 13 Pro Plus 5G นี้นะครับให้อะแดปเตอร์ชาร์จเร็วมา 120 วัตต์ Hyper Charge ครับ เป็นพอร์ตแบบ USB A นะครับ มาพร้อมกับสายเคเบิลที่เป็น USB A to C นะครับ เรียกว่าให้มาพร้อมเลยไม่ต้องซื้อเพิ่มครับ
ฉลอง Xiaomi Fan Festival เราจะได้สติ๊กเกอร์พิเศษครับ ระบุปี 2024 ไว้เลยครับ และมาพร้อมกับเคสซิลิโคนแบบใหม่ ให้สีเทาด้านๆแบบนี้ ปกป้องตัวเครื่องได้ดีมาก กันขอบกล้องกันรอบเครื่องได้รอบตัว
ซึ่ง Redmi Note 13 Pro Plus 5G Xiaomi Fan Festival Special Edition นี้ นอกจากสี Mystic Silver แล้ว ยังมีให้เลือกอีก 3 สีครับ คือ Midnight Black Moonlight White และ Aurora Purple การเชื่อมต่อของตัวเครื่องให้มาจัดเต็มครับ เป็น Wi-Fi 6 Bluetooth 5.3 และมาพร้อมกับ IR Blaster ด้านบนนะครับ ที่ใช้งานเป็น Remote Control ได้ ไมค์ตัวที่ 2สำหรับช่วยเรื่องของ noise cancellation ด้านบนครับ และปุ่มเพิ่มลดเสียงปุ่ม power จะอยู่ที่ด้านขวาของตัวเครื่อง ด้านซ้ายจะเรียบนะครับ ไม่มีพอร์ตเชื่อมต่อใดๆ มาพร้อมกับพอร์ต USB-C ด้านล่างนะครับลำโพงหลักด้านล่างนั่นเอง และทั้งหมดนี้คือการรีวิว Redmi Note 13 Pro Plus 5G Xiaomi Fan Festival Special Edition ครับ กับราคาเพียงแค่ 15,990 บาทเท่านั้น ช่วงโปรโมชั่น 1-30 เมษายนนี้ คุณจะได้รับฟรีเคสแบมแบมสุด Exclusive และกระเป๋าเป้ Xiaomi Fan Festival 2024 มูลค่า 1,390 บาทด้วยครับ ของแถมมีจำนวนจำกัดนะครับ รีบกันหน่อยก็ดี ผู้สนใจคุณสามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมการสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ ร้าน Xiaomi Brand Shop ร้านค้าที่ร่วมรายการทั่วประเทศ และเจอกันคลิปหน้าครับว่าจะเป็นสมาร์ทโฟนรุ่นใดจาก Redmi ครับ วันนี้ผมพัท 3PAT Review ลาไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีครับ